โฟเลตเนี่ยเป็นสารที่สำคัญกับร่างกายของเรามากนะครับ โดยเฉพาะสุขภาพของเซลล์ แล้วก็สุขภาพของ DNA คือโฟเลตเนี่ยมันเป็นสารที่สามารถที่จะจ่ายโมเลกุลที่ชื่อว่าเมทิลให้กับกระบวนการต่างๆในร่างกายนะครับ ทั้งกระบวนการที่เซลล์ต้องใช้ในการสร้างเซลล์ใหม่ หรือว่ากระบวนการ DNA repair DNA synthesis รวมถึงเจ้าเมทิลเนี่ยครับยังมีความสำคัญมาก เพราะว่ามันทำหน้าที่เป็น molecular switch คือมันสามารถที่จะใช้ในการควบคุมการเปิดแล้วก็การปิดของจีนต่างๆ ได้นะครับ คือในเซลล์ทุกเซลล์ครับมันมี DNA อยู่ใช่ไหมแล้ว DNA เนี่ยครับคือเป็นคู่มือในการทำงานของเซลล์ทุกเซลล์ เรามีจีนเต็มไปหมดเลย แต่ไม่ใช่ว่าจีนทุกจีนเนี่ยมันจะเปิดนะครับ มันจะมีแค่จีนบางจีนเท่านั้นที่มันเปิด แล้วจีนที่เหลือเนี่ยมันก็จะปิด เซลล์ของเรานะครับสามารถที่จะควบคุมการเปิดปิดจีนต่างๆ ได้นะครับ โดยใช้โมเลกุลที่ชื่อว่าเมทิลซึ่งมาจากการจ่ายโดยโฟเลตนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราได้รับโฟเลตที่มากเพียงพอเนี่ยครับ มันทำให้เซลล์ของเราทำงานปกติ เพราะว่าสามารถที่จะควบคุมการเปิดปิดของจีนได้อย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นทุกๆวันเราจำเป็นต้องได้รับโฟเลตที่มากเพียงพอเพื่อให้ทั้ง DNA และก็เซลล์ของเราทำงานได้เป็นปกติครับ